สี่มหาเวสถานพิภพ ตอนที่สิบ เส้นวิญญาณธาตุมืด ในตอนที่ยาเว่ลู่ไปถึงบ้านพักของอาจารย์หญิง หนอนอ้วนก็ส่งข้อความมาพอดี นางจึงรู้ว่าองค์ชายสิบสี่ เทพธิดาพยากรณ์และเจ็ดนักดาบ จะไม่กลับไปพร้อมกองทัพ เพราะกำลังตามหาบางอย่าง เหมือนว่าเรื่องที่มังกรอัคคีในตำนานมาปรากฏขึ้นที่นี่ จะไม่ใช่เรื่องธรรมดา พอรู้อย่างนั้น เย่ลู่ก็นึกอยากกลับเมืองหลวงขึ้นมา นางจึงสั่งให้หนอนอ้วนไปดูในค่ายทหาร เพื่อดูว่ามีทาสที่รอดชีวิตเหลืออยู่บ้างไหม บางทีนางอาจหนีไปอยู่ปะปนกับทาสพวกนั้นได้ เย่ลู่หลบอยู่ในที่พักของอาจารย์จีเหยาจนฟ้าใกล้เปลี่ยนสี อาจารย์หญิงถึงได้อาสาเดินไปส่งนางกลับชั้นหก ตอนที่ยาเว่ลู่กลับมา ก็เห็นเหิงยาเว่กลับมาแล้ว นางถึงได้วางใจ รีบหันไปขอบคุณอาจารย์หญิงที่มาส่งอย่างนอบน้อม กระทั่งอาจารย์หญิงผู้นั้นกลับไป ศิษย์รักของข้าฉลาดยิ่งนัก รู้จักเอาตัวรอดเป็นที่หนึ่ง เฮิงยาเว่เอ่ยกลัวหัวเราะ แต่ยาเว่ลู่ไม่อยากสนใจเขา นางจึงเดินเลี่ยงเข้าไปในชั้นหนังสือ พักเดียวก็ถูกเรียกให้เข้าไปปรนนิบัติอีกเช่นเคย ตอนที่นางกลับออกมาจากห้องนอนของอาจารย์ เจ้าหนอนอ้วนก็มานอนตีพุงรออาหารอยู่บนที่นอนนางแล้ว เย่ลู่โยนผลึกอัคคีระดับกลางให้มันไปหนึ่งก้อน มันดีใจยกใหญ่ จากนั้นก็เล่าถึงเรื่องค่ายทหารให้นางฟัง ที่นั่นไม่มีทาสเหลือรอด มีเพียงกองทัพที่กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับเมืองหลวง ถ้าเป็นเช่นนั้น เย่ลู่ย่อมไม่อาจกลับไปพร้อมกับกองทัพได้ นางจึงต้องคิดหาวิธีใหม่ เจ้าก็ฝึกฝนให้เก่งเข้าสิ จะได้เดินทางคนเดียวได้ ไม่เห็นต้องรอพึ่งคนอื่นเลย หลังจากเจ้าหนอนน้อยกินอิ่ม มันก็เรอออกมา พร้อมกับเอ่ยขึ้นมาลอยๆ แต่คำพูดของมันกลับทำให้เยลู่คิดได้ จริงอย่างที่หนอนอ้วนว่า หากนางแข็งแกร่งพอนางก็ไม่ต้องพึ่งพาใคร หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา เยลู่ก็เก็บความคิดที่จะกลับเมืองหลวงไว้ชั่วคราว และตั้งใจฝึกวิชา โดยมีหนอนอ้วนคอยสืบข่าวเรื่องของสองพ่อลูกตระกูลรุ่ย และนางยังขอให้เหิงยาเว่ลงเวทกฎเกณฑ์บนชั้นหกเพิ่ม ซึ่งเขาก็ยอมทำให้แต่โดยดี สิบวันผ่านไป ในที่สุดเยลู่ก็ปลุกเส้นวิญญาณเส้นที่สามได้ แต่ก็ยังห่างไกลกับเด็กวัยเดียวกันอยู่ดี เพราะเด็กเหล่านั้น ส่วนใหญ่จะปลุกเส้นวิญญาณได้เกินสิบเส้นกันหมด แล้วช้าเกินไป ถ้าเป็นเช่นนี้ คงใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้กลับไปหาท่านพ่อ เย่ลู่มองร่างกายตัวเองอย่างครุ่นคิด นึกไปถึงเม็ดยาสีแดงของเหิงยาเว่ จนถึงตอนนี้ นางยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้มัน เพราะรู้ถึงความทรมานของมันดี ไม่กี่อึดใจต่อมา เย่ลู่ก็ได้ข่าวจากเจ้าหนอนน้อย ว่าปรมาจารย์รุ่ยกวงเรียกอาจารย์ของนางไปพบ เพื่อที่จะขอรับนางเป็นศิษย์ แต่อาจารย์ของนางปฏิเสธรู้อย่างนั้น เย่ลู่ก็เริ่มรู้สึกดีกับเหิงเยเว่มากขึ้น และนางยังรู้อีกว่า ปรมาจารย์รุ่ยกวงได้จ้างทาสจำนวนหนึ่งมาทำงานในหอคอย ตลอดสิบวันมานี่ ทาสเหล่านั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พอเห็นเหิงยาเว่กลับมา เย่ลู่จึงเอ่ยถามเขา ท่านไม่คิดจะจัดการอะไรบ้างหรือ แต่แทนที่เหิงยาเว่จะตอบ กลับทำท่าเหนื่อยๆ ทั้งยังบ่นออกมาเบาๆ คอแห้งจัง ยาเว่ลู่จึงจำต้องเดินไปรินน้ำชาส่งให้ พอดื่มชาเสร็จ เหิงยาเว่ก็บ่นว่าปวดขา เย่ลู่จึงขึ้นไปนั่งนวดขาให้เขาบนตัง ทั้งที่ทั้งที่รู้ว่าถูกเขากลั่นแกล้ง แต่นางก็ยอมทำแต่โดยดี รอจนกระทั่งเขาบ่ายเบี่ยงไม่ได้อีก นางก็จ้องหน้าเขาแล้วถามคำถามเดิม ท่านไม่คิดจะจัดการอะไรบ้างหรือเฮ้อ ศิษย์รัก เจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ตาเท่านั้นเป็นถึงปรมาจารย์ขั้นสูงเชียวนะ อาจารย์ท่านเลิกเสแสร้งกับข้าเสียที ข้ารู้ว่าท่านไม่ใช่คนขี้ขลาด หรือว่าท่านก็เหมือนคนอื่น ที่คิดว่าทาสไร้ค่าสมควร ตาย เย่ลู่เผลอทุบเข้าไปที่หน้าขาของเขาอย่างแรง ด้วยความโมโห เฉียดจุดสำคัญไปเพียงนิดเดียว จนเหิงเยเว่สะดุ้งโหยง จะใจเย็นศิษย์น้อย หากเจ้าอยากทุบตีอาจารย์ ก็ช่วยลงไปต่ำอีกหน่อยได้หรือไม่ ได้ยินอย่างนั้นเย่ลู่พลันก้มมามองตำแหน่งที่นางกำลังนวด พอเห็นว่ามันสูงจนเกือบถึงจุดอันตราย นางก็ขยับลงไปนวดที่หน้าแข้งแทน เฮิงเยเว่ถึงค่อยพลูลมหายใจออกมา ก่อนจะถามนางกลับไป ศิษย์รัก เจ้ารู้ถึงความสามารถของพวกนักเวทหรือไม่ เย่ลู่ส่ายหน้า เขาจึงอธิบายต่อ การจะเป็นนักเวทได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงนักเวทขั้นปรมาจารย์ พวกเขามีเส้นวิญญาณมากกว่าคนธรรมดาอยู่หลายเท่า จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ใครจะเอาชนะนักเวทได้ ที่สำคัญระดับของนักเวทก็วัดกันที่เส้นวิญญาณ เจ้ารู้ไหมว่าการจะเป็นปรมาจารย์ได้นั้น ต้องมีเส้นวิญญาณเท่าไหร่เย่ลู่ยังส่ายหน้าเช่นเดิม เฮิงเยเว่จึงยกยิ้มแล้วอธิบายต่อ พวกเขาต้องมีถึง สี่ร้อย เส้นขึ้นไป และการจะปลุกเส้นวิญญาณหลังจากมีครบ สามร้อยหกสิบ เส้นไปแล้ว ได้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับที่เจ้ากำลังจะเพิ่มเส้นวิญญาณให้ตัวเอง อาจารย์อธิบายเช่นนี้ เจ้าเข้าใจหรือไม่ ข้าเข้าใจ ท่านกำลังบอกข้าว่า ท่านหวาดกลัวปรมาจารย์รุ่ยกวงใช่หรือไม่ ไม่เห็นต้องวางท่าพูดจาสูงส่งเช่นนั้นก็ได้กระมัง พอถูกนางรู้ทัน เหิงยาเว่ก็หัวเราะเสียงดัง ท่าทางสูงส่งเมื่อครู่หายไปในพริบตาฮ่าฮะ เจ้านี่มันช่าง สรุปแล้วท่านยังไม่ตอบคำถามของข้ายาเว่ลู่ไม่สนใจเสียงหัวเราะของเขา หันกลับไปจ้องหน้าเขาจริงจัง จนเหิงเยเว่ต้องถอนหายใจออกมา ต่อให้เราเปิดโปงปรมาจารย์รุ่ยกวงได้ แต่ในเมืองเทียมฟ้าแห่งนี้ ใครจะทำอะไรเขาได้ ศิษย์น้อย ความแข็งแกร่งคือสิ่งเดียวที่ใช้ตัดสินความถูกผิด ต่อให้เขาออกมายอมรับว่านำธาตุมาทดลอง ก็จะมีแต่คนชื่นชม แล้วเจ้าจะให้อาจารย์ทำอย่างไร เรื่องบนโลกก็เป็นเช่นนี้ หากอยากให้ผู้อื่นฟังเสียงของเจ้า เจ้าก็ต้องแข็งแกร่งพอ ยาเว่ลู่อึ้งไปทันทีที่ได้ยิน ความจริงไม่ใช่ว่านางไม่รู้เรื่องพวกนี้ แต่แค่อยากจะเปลี่ยนมัน เพราะถึงอย่างไร นางก็เคยเป็นมนุษย์ที่ไร้พลังมาก่อน ยิ่งพอนึกไปถึงพี่น้องอีกสามคนที่ยังไม่ได้พบหน้า เย่ลู่ก็ยิ่งสะท้อนใจ แล้วถ้าหากพวกนั้นถูกผนึกพลังเหมือนนางเล่า จะมีชีวิตอยู่กันอย่างไร บางทีทุกคนอาจจะไม่ได้โชคดีได้เจอกับบิดาที่ดีเช่นนาง เฮิงเยเว่เห็นลูกศิษย์เงียบไป เขาจึงเอื้อมมือไปดึงแก้มยุยของนางเล่น แก้มเจ้าอวบขึ้นเยอะเลย ไม่แห้งตอบเหมือนที่เจอกันใหม่ๆแล้ว นี่ท่าน ยาเว่ลู่ทุบขาเขาไปอีกทีด้วยความหมั่นไส้ ก่อนจะลุกหนีกลับไปยังชั้นหนังสือ นางจำต้องสลัดเรื่องของปรมาจารย์รุ่ยกวงออกจากหัว แล้วตัดสินใจโยนเม็ดยาของเฮิงเยเว่เข้าปาก ไม่กี่อึดใจต่อมา ความทรมานอันแสนคุ้นเคยก็เข้าจู่โจมเย่ลู่จนยืนไม่อยู่ ภายในชั้นหก เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่ว เฮิงเยเว่ได้แต่ลงคาถาปิดกั้นไม่ให้มันดังเล็ดลอดออกไป ตลอดเวลาที่นางนอนดิ้นเร่าๆอยู่ในชั้นหนังสือ เฮิงเยเว่เองก็ยังนั่งอยู่บนตั่งไม่ได้ขยับไปไหนกว่าที่ความทรมานของเย่ลู่จะสิ้นสุดลง ฟ้าก็ใกล้สว่างเต็มที เมื่อเสียงของนางเงียบไป เฮิงเยเว่ถึงได้ขยับตัวลุกขึ้นยืน เดินออกไปมองท้องฟ้าด้านนอก เย่ลู่ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว กลิ่นอาหารโชยมาปะทะจมูก ทำให้ท้องไส้ของนางรู้สึกปั่นป่วน แต่พอก้มมองร่างกายของตัวเอง เย่ลู่ก็ต้องตกใจ เมื่อคืนนางไม่รู้ตัวเลยว่าของเหลวสีดำพวกนี้หลั่งไหลออกมาจากร่างกายนางตอนไหน และกลิ่นของมันยังลดทอนความอยากอาหารของเย่ลู่หายไปเกือบครึ่ง ตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำเสียที เหม็นจะตายอยู่แล้ว เสียงของเหิงยาเว่ทำให้เย่ลู่รีบลุกออกจากที่นอนเดินไปยังห้องอาบน้ำ แต่ก่อนที่นางจะเปิดประตูห้องนอนของเขา เฮิงยาเว่ก็ตะโกนตามหลังมา อาจารย์ผสมสมุนไพรเอาไว้ในถังให้เจ้าแล้ว ลงไปแช่ตัวในนั้นสักครึ่งชั่วยามก่อน แล้วค่อยอาบน้ำ เยลู่ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป นางเปิดประตูห้องเข้าไปแล้วทำตามที่เขาบอก ผ่านไปเกือบชั่วยาม เด็กน้อยก็เดินออกมาพร้อมชุดใหม่ และสิ่งแรกที่นางทำคือกินอาหารที่วางอยู่เต็มโต๊ะจนเกลี้ยง รู้สึกอย่างไรบ้าง เฮิงเยเว่เอ่ยถามลูกศิษย์ เยลู่จึงลุกจากโต๊ะอาหารเดินมานั่งลงบนตั่งตรงปลายเท้าของเขา ก่อนจะหันไปตอบ ข้ารู้สึกเหมือนตัวเบาหวิว ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วก็ของเสียในร่างกายถูกขับออกมา เจ้าอยากจะลองปลุกเส้นวิญญาณธาตุมืดเลยหรือไม่ วันนี้อาจารย์ไม่ได้ไปไหน เยลู่พยักหน้า จากนั้นก็เดินหายเข้าไปในชั้นหนังสือ พอนางเห็นที่นอน ถึงเพิ่งนึกได้ว่าต้องเอาไปซัก แต่ยังไม่ทันที่จะได้เข้าไปเก็บ มันก็สลายไปต่อหน้าต่อตา เรื่องพวกนั้นไม่จำเป็น ไปเอาของใหม่มาปูเถอะ เยลู่ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่กับการกระทำของเขา จึงไปหยิบที่นอนใหม่มาปู จากนั้นก็นั่งสมาธิเริ่มปลุกเส้นวิญญาณธาตุมืด จากกลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืน ตลอดเวลาที่เยเว่ลู่จมอยู่ในการฝึกฝน เฮิงเยเว่แทบไม่ได้ขยับไปไหนเลยด้วยซ้ำ จนกระทั่งนางลืมตาขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับเส้นวิญญาณธาตุมืด ถึงแม้จะเพียงเส้นเดียว แต่ก็ทำให้เยลู่รู้สึกตื่นเต้นจนเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อนางเดินออกมาเห็นเฮิงยะเว่นั่งอยู่บนตั่ง จึงรีบเดินเข้าไปหาเขาด้วยรอยยิ้มอย่างลืมตัว อาจารย์ ข้าทำได้แล้ว ฮือฮือ ศิษย์น้อย ที่นี่เจ้ารู้หรือยังว่าเป็นศิษย์ของอาจารย์อย่างข้ามันดียังไง แต่วาจาโอ้อวดของเขา ก็ทำให้เยลู่ต้องหุบยิ้มทันทีเหมือนกันคนผู้นี้นี่ นางคร้านจะสนใจเขา จึงเดินเลี่ยงไปล้างหน้าล้างตา และเป็นจังหวะที่หนอนอ้วนส่งข่าวมาพอดี อย่าเว่ลู่ เหมือนว่าสหายของเจ้าที่ชื่ออินหยงจะเข้ามาทำงานในนี้นะ เจ้าอยากจะมาดูเองไหม ได้ยินอย่างนั้น เย่ลู่ก็รีบวิ่งออกจากห้อง ลงบันไดไปด้วยความรีบร้อน ในหัวก็พูดคุยตอบโต้กับหนอนอ้วนไปด้วย นางเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อครู่นี้เอง ท่าทางว่าตาแก่บ้านี่จะให้ความสนใจกับอินหยงเป็นพิเศษด้วยล่ะ ยิ่งฟัง เย่ลู่ก็ยิ่งกังวล ร่างเล็กวิ่งลงมาจากชั้นหกอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ทันพ้นประตูหอคอย ก็ชนเข้ากับคนผู้หนึ่งอย่างแรง จนอีกฝ่ายถึงกับล้มไม่เป็นท่า แต่เย่ลู่กลับเพียงแค่เซเล็กน้อย อะ ขออภัยนางกล่าวขอโทษขอโพยโดยไม่ได้มองหน้า กำลังจะออกวิ่ง แต่กลับถูกน้ำเสียงคุ้นหูหยุดเอาไว้ เดี๋ยวก่อนเหตุใดจึงไร้มารยาทเช่นนี้ เมื่อนางหันกลับมาก็เห็นอิงอิงเพิ่งจะลุกขึ้นมายืนถลึงตาใส่ เย่ลู่เห็นอย่างนั้นก็คิดอะไรออก รีบเข้าไปดึงมืออิงอิง ลากนางให้วิ่งตามมาโดยไม่บอกไม่กล่าว ที่น่าเหลือเชื่อกว่า คืออิงอิงกลับไม่อาจขัดขืนได้เลย เด็กสาวที่โตกว่าหลายปีทำได้เพียงตะโกนโวยวายไปตลอดทาง จนเยเว่ลู่ทนไม่ไหว หันกลับมาตะคอกใส่ เจ้าอยากให้ปรมาจารย์รุ่ยกวงสนใจไหม ถ้าเจ้าอยากก็ตามข้ามาดีๆ เดี๋ยวไปถึงแล้วข้าค่อยเล่าให้เจ้าฟัง พอได้ยินชื่อปรมาจารย์รุ่ยกวง คนมักใหญ่ใฝ่สูงอย่างอิงอิงย่อมต้องเกิดความสนใจ นางจึงสงบลงยอมตามยาเว่ลู่ไปแต่โดยดี พอมาถึงตีนเขา ยาเว่ลู่ก็ปล่อยมือ จากนั้นก็หันไปบอกกับอิงอิงเวลานี้ ปรมาจารย์รุ่ยกวงกำลังให้ความสนใจน้องสาวของเจ้าเป็นพิเศษ ถ้าเขารู้ว่าพี่สาวของอินหยงเป็นถึงศิษย์ของอาจารย์เวทระดับสูง เขาต้องสนใจเจ้าแน่ เจ้าก็แค่ต้องแสดงตัว เข้าใจที่ข้าพูดไหม อิงอิงรู้สึกแปลกใจอยู่บ้าง และยังไม่กล้าเชื่อคำพูดของยาเว่ลู่ นางจึงมีท่าทางลังเล เหตุใดอินหยงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เจ้าก็รู้ว่าระดับปรมาจารย์ย่อมต้องจ้างทาสมาทำงานรับใช้อยู่แล้ว อินหยงถูกจ้างมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เจ้ารีบขึ้นไปเถิด ข้ารู้ว่าเจ้าเก่งพอที่จะรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ปรมาจารย์รุ่ยกวงสนใจ เมื่ออินอิงลองชั่งน้ำหนักในใจดู ก็รู้ว่าการทำอย่างที่เหย่ลู่บอกมีผลดีมากกว่าผลเสีย นางจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปบนเขา โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ